สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเสน่ห์ของการลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผลน้อย แต่ว่าตัวบริษัทมีการเติบโตขึ้นมาทุกๆปีนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็แวะเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามคลิปของผมอยู่แล้ว ติดตามช่องผมอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ตามที่ผมเกริ่นไว้ตรงหัวคลิปเลยนะครับ ก็คือจะมาพูดถึงหุ้นที่จ่ายปันผลน้อยนะครับ แต่ว่าบริษัทมีการเติบโตขึ้นมาทุกๆปีนะ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหาหุ้นเพื่อใช้ในการลงทุน ส่วนใหญ่ก็จะมองหาหุ้นที่มีการจ่ายปันผลค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ 5-10% ขึ้นไป ซึ่งหุ้นเหล่านี้นะครับเราก็จะพบเห็นได้ในหุ้นที่อิ่มตัวในการเติบโตของบริษัทแล้ว หรือว่าธุรกิจอะไรก็ตามนะครับที่มีกระแสเงินสดเยอะๆแต่ว่าไม่ได้เอาเงินสดเหล่านั้นไปลงทุนอะไรเพิ่มเติม บริษัทเหล่านั้นก็จะเลือกเป็นการนำเงินสดมาจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นแทน มันก็เลยจะทำให้อัตราการจ่ายปันผลของหุ้นเหล่านี้นะครับอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าการเติบโตของตัวบริษัทก็อาจจะน้อยหรือว่าอาจจะไม่เติบโตเลยก็มี ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ที่เราน่าจะเห็นกันชัดเจนหน่อยก็จะเป็นกลุ่มอสังหานะครับที่ทำพวกบ้านจัดสรรทำคอนโดขายอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวบริษัทเหล่านี้นะครับมีการจ่ายปันผลเยอะค่อนข้างทุกตัวเลยนะครับ แต่ว่าการเติบโตของตัวบริษัทก็อาจจะน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีเลยก็มีนะครับโอเคครับ อันนั้นคือหุ้นที่จ่ายปันผลเยอะๆนะครับที่หลายๆคนนั้นอยากจะได้มาครอบครองนั่นเองนะต่อมานะครับมันก็จะมีอยู่หุ้นจำพวกหนึ่งนะที่มีการจ่ายปันผลค่อนข้างน้อยประมาณ 1-2% กว่าๆนะครับแต่ว่าเมื่อเราพิจารณาเข้าไปดูในส่วนของงบการเงินของหุ้นตัวนั้นๆนะครับเราก็จะพบว่าบริษัทนั้นมีการเติบโตขึ้นมาทุกๆปี ซึ่งก็อาจจะเติบโตปีละประมาณ 10-20% ต่อปีนะครับก็จะมีนักลงทุนอยู่บางกลุ่มนะครับที่เขามีความคิดที่แตกต่างจากกลุ่มแรกที่พยายามมองหาหุ้นที่ให้ปันผลเยอะๆเป็นการมามองหาหรือว่าค้นหาหุ้นในกลุ่มเหล่านี้นะครับถึงแม้ว่าหุ้นกลุ่มเหล่านี้จะให้ปันผลเพียงปีละประมาณ 1-2% เท่านั้นแต่นักลงทุนก็ยังจะถือหุ้นกลุ่มเหล่านี้ไว้อยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะมีเหตุผลอยู่2อย่างนะครับที่นักลงทุนยอมที่จะถือหุ้นกลุ่มเหล่านี้เอาไว้โดยผมจะขอเรียกว่าเสน่ห์ในการลงทุนหุ้นที่จ่ายปันผลน้อยแต่ว่าบริษัทมีการเติบโตทุกๆปีนะครับซึ่งก็มีเหตุผลดังนี้ 1. นักลงทุนมองว่าหุ้นกลุ่มเหล่านี้มีการเติบโตขึ้นมาทุกๆปีและถ้าเขาถือหุ้นกลุ่มเหล่านี้ไว้ในระยะยาวเขาก็จะมีกำไรจากส่วนต่างราคาที่เพิ่มขึ้นมาทุกๆปีด้วยนักลงทุนก็เลยเต็มใจที่จะถือหุ้นกลุ่มเหล่านี้ไว้นั่นเองนะครับ 2. อัตราการจ่ายปันผลจะเพิ่มขึ้นมาทุกๆปี และมีโอกาสที่อัตราการจ่ายปันผลในปีต่อๆไป จะมีการทบต้นอัตราการจ่ายปันผลของปีที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าบริษัทเหล่านั้นก็ยังจ่ายปันผลในอัตราการจ่ายปันผลเท่าเดิมนะครับ ซึ่งมันก็เกิดจากต้นทุนที่เราถือนั้นถูกกว่าราคาในปัจจุบันนั่นเอง สมมุติเราถือหุ้นต้นทุนอยู่ที่ 10 บาทต่อหุ้น และมีอัตราการจ่ายปันผลอยู่ที่ 1% ต่อปี ก็จะเป็นปันผลหุ้นละ 10 สตางค์พอเราถือหุ้นตัวนั้นนะครับผ่านไป 5 ปี ราคาหุ้นก็ขึ้นมาเป็น 20 บาทต่อหุ้น โดยที่อัตราการจ่ายปันผลก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 2% ต่อปี ดังนั้นหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายปันผลอยู่ที่ 40 สตางค์ต่อหุ้น และเมื่อเรานำเงินปันผลมาคิดกับต้นทุนที่เราถือหุ้นตัวนี้อยู่ ก็คือ 10 บาทต่อหุ้นก็จะกลายเป็นว่าอัตราการจ่ายปันผลของเราได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ ก็คือ 4% ในขณะที่คนอื่นอาจจะมีต้นทุนที่แพงกว่า 20 บาท หรือว่ามีต้นทุนอยู่ที่ 20 บาท เขาก็จะได้อัตราการได้รับปันผลอยู่ที่ 2% หรือว่าต่ำกว่านั้นก็ได้นั่นเอง ซึ่งเราก็จะได้รับประโยชน์ถึง 2 ทางนะครับ ทางแรกก็คืออัตราการจ่ายปันผลของเราก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ทางที่2นะครับ ก็คือส่วนต่างของราคาหุ้นของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย มันก็จะทำให้พอร์ตของเราโตขึ้นนั่นเองโดยผมจะขอยกตัวอย่างหุ้นที่จ่ายปันผลน้อยๆนะ แต่ว่าบริษัทมีการเติบโตขึ้นมาทุกๆปีนะครับ โดยตัวแรกก็จะขอพูดถึงหุ้น AOT นะครับ เขามีการจ่ายปันผลเฉลี่ยอยู่ที่ 1-1.30% ต่อปี โดยในปี 2558 นะครับ ราคาของหุ้น AOT ก็จะอยู่ที่ 281 บาทต่อหุ้นนะครับ ซึ่งเมื่อเราคิดจากราคาแตกพานะครับ ก็จะอยู่ที่ 28 บาท 10 สตางค์ต่อหุ้น ปัจจุบันนะครับ ปันผลของ AOT ก็จะอยู่ที่ 1.88% ต่อปี โดยราคาหุ้นในปัจจุบันก็อยู่ที่ 55 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นถ้าเราถือหุ้น AOT มาจากปี 2558 ในปีปัจจุบันนะครับ เราก็จะได้รับปันผลอยู่ที่ 3.72% ต่อปี พร้อมกับส่วนต่างของราคาหุ้น AOT ที่เพิ่มขึ้นมาถึง 98% เลยนะครับ หุ้นที่ 2 ก็จะเป็น CPALL ในปี 2558 ราคาหุ้นของ CPALL ก็จะอยู่ที่ 39 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น ปันผลโดยเฉลี่ยของหุ้น CPALL ก็จะอยู่ที่ 1.50% ต่อปี ปัจจุบันหุ้น CPALL ก็จะมีราคาอยู่ที่ 64 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น และมีอัตราการจ่ายปันผลอยู่ที่ 1.95% ต่อปี ถ้าเราถือหุ้น CPALL มาจากปี 2558 มาจนถึงปีปัจจุบัน ในปัจจุบันเราก็จะได้รับปันผลอยู่ที่ 3.19% ต่อปี พร้อมกับส่วนต่างของราคาหุ้น CPALL ที่เพิ่มขึ้นมาถึง 60.15% อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหุ้น CBG นะครับ ในปี 58 เนี่ยราคาของหุ้น CBG ก็จะอยู่ที่ 34 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น โดยมีอัตราการจ่ายปันผลเฉลี่ยอยู่ที่ 1.50% ต่อปีนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นของ CBG ก็จะอยู่ที่ 71 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น โดยอัตราการจ่ายปันผลของหุ้น CBG ในปัจจุบันก็จะอยู่ที่ 2.37% ต่อปี แต่ถ้าเราถือหุ้น CBG มาตั้งแต่ปี 2558 มาจนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันเราก็จะได้รับปันผลอยู่ที่ 4.92% ต่อปีเลยนะครับ พร้อมกับส่วนต่างราคาของหุ้น CBG ที่เพิ่มขึ้นมาถึง 48.08% นี่ก็คือตัวอย่างของหุ้นที่จ่ายปันผลน้อยนะครับ แต่ว่าตัวบริษัทมีการเติบโตขึ้นมาทุกๆปี ซึ่งถ้าเราถือหุ้นกลุ่มเหล่านี้ในระยะยาวนะ เราก็จะมีโอกาสได้รับปันผลในปริมาณที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงส่วนต่างของราคาที่เพิ่มขึ้นมาทุกๆปีด้วยนะครับ บางตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง 50-100% ก็มีสำหรับการถือหุ้นกลุ่มเหล่านี้นะครับ ก็จะต้องมีความอดทนค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ 1 เดือน 2 เดือนหรือ 1 ปีนะ มันใช้เวลาเป็น 3 ปีถึง 5 ปีหรือ 10 ปีขึ้นไปเลยก็มีนะครับ เหมือนกับคำที่เซียน VI หลายๆคนเขาชอบพูดกันก็คือต้องทนรวยให้ได้อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นความจริงตามที่เขากล่าวมานั่นแหละครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อชี้แนะเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ